ตอนนี้ผมอยู่ที่ Seacon Square ตรงชั้นสี่นะครับจะเป็นโซนที่มีของกินเยอะเลยครับไปทางนู้นเนี่ยเพียบเลยนะครับเดี๋ยววันหลังจะเดินให้ดูครับผมอยู่ตรงโออิชินะครับมิยาบิแล้วก็ร้านที่จะพามาวันนี้ครับคือครัวพันเส้นครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นไก่ตุ๋นแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลนะครับ หน้าร้านครับ อยู่ตรงบันไดเลื่อนเลยครับ อันนี้เมนูแนะนำเขาครับบะหมี่ แล้วก็ไหลต้มยำน้ำข้นเห็ดสามอย่างนะครับ แล้วก็มาม่าหมูตุ๋นนะครับ เนี่ยครับเป็นตัวนี้เป็นตัวไฮไลท์ครับตอนเขาเปิดร้านใหม่ๆมันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอยู่นะครับ นี่มีอะไรต้มยำน้ำข้นเนี่ยครับคือสามตัวเด็ดเขาแหละนะครับครับครัวพันเส้นครับ ไปดูในร้านการ อยู่ที่ครัวพันเส้น Seacon Square ครับ เรามาดูเมนูเขากันนะครับ ครัวพันเส้นเนี่ยครับเขาจะเด่นตรงไก่ตุ๋นเนี่ยครับถ้าใครชอบแนวเนี้ย ไก่ตุ๋นหมูตุ๋นอะไรเขาเนี่ยจะเขาจะพอดีมากนะครับแต่ถ้าถามโดยส่วนตัวผมผมชอบอันนี้ครับต้มยำน้ำข้นทะเลครับเดี๋ยวจะได้เห็นกันเพราะผมผมสั่งไปนะครับน้ำอ่าน้ำน้ำต้มยำเขาอร่อยมากครับสามารถทานได้เลยครับจนเกลี้ยงได้เลยแล้วก็ไก่ทอดครับไก่ทอดเนี่ยทานดีอร่อยดีนะครับ แต่ว่าถ้าใครชอบแนวยำนะครับเนี่ยก็มียำอ่าเป็นเนื้อปลาเป็นทะเลด้วยนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าบาททองพันช่างนี่จะเป็นเกี๊ยวนะครับแปดสิบเก้าน้ำเป็นพวกหล่อหางกล้วยน้ำกระเจี๊ยบลำไยมีหมดแก้วละยี่สิบห้านะครับ ย้อนไปนิดนึงก่อนหน้านี้ ครับมาดูครับเดี๋ยวดูราคากันต้มยำน้ำข้นทะเลเนี่ยเก้าสิบเก้าบาทครับต้มยำน้ำข้นหมูยอก็มีเก้าสิบเก้าเหมือนกันไก่ทอดลงเตรียมเนี่ยเจ็ดสิบเก้านะครับ ครับ ราคาอยู่แถวเนี้ยครับเก้าสิบเก้านะครับแต่เป็นพวกน้ำข้นหมูตุ๋นไก่ตุ๋นพวกนี้นะครับก็จะอยู่ที่เจ็ดสิบเก้านะครับ ครับเนี่ยหน้าตาเนี่ยครับ ชามใหญ่พอสมควรแล้วก็ให้มาเป็นเซตแบบนี้นะครับจะมีเกี๊ยวกรอบแล้วก็เครื่องเคียงนิดนึง บะหมี่น้ำใสโบราณเจ็ดสิบเก้าหมดเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วโดยเมนไอเดียนะครับชามหลักจะเป็นเจ็ดสิบเก้าหมดเลยครับ แล้วก็ตัวต้มยำถ้าเป็นต้มยำเนี่ยจะอยู่ที่เก้าสิบเก้าครับ หมดแล้วครับ เอ่อไม่แน่ใจมีของหวานหรือเปล่านะครับ นี่มีครับมีลอดช่องน้ำกะทิครับถ้วยละยี่สิบห้าครับนะครับ นี่ครับครัวพันเส้นนะครับ Seacon Square นะครับชั้นสี่ข้างบนตรงมาทางโซนโรงโรงหนังแล้วก็เป็นที่เป็นของกินเยอะๆนะครับก็จะมีร้านครัวพันเส้นอยู่ครับ บรรยากาศร้านครัวพันเส้นครับ ครัว มาแล้วครับครัวพันเส้นครับ อันนี้เป็นเส้นเล็กต้มยำนะครับทั้งสองชามเลยครับ ควันครับ ในเซตก็จะมีเกี๊ยวมาด้วยแล้วก็มีเกี๊ยวกรอบเนี่ยครับอันนี้เป็นหน้าตาของเจ้าไก่ทอดครับ ลงเตรียมครับ นี่ครับง่ายๆครับ เมนูประจำถ้าผมเข้าร้านนี้ก็จะเซตนี้เลยครับนี่ครับ เรียบร้อยครับ เอ่อเม้นเลยแล้วกันนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลนะครับน้ำข้นนะครับ เอ่อ อร่อยครับอร่อยน้ำซุปเนี่ยอร่อยมากแล้วก็เด่นเด่นสุดๆเลยเป็นตัวเส้นครับผมทานเส้นเล็กนะครับ เส้นเล็กเนี่ยเหนียวหนุบนุ่ม แต่มันร้อนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทานระวังระวังนิดนึงครับแล้วก็เครื่องก็ถึงนะครับเป็นเป็นน้ำต้มยำผมไม่ปรุงอะไรเลยครับผมทานน้ำซุปแทบแทบจะหมดเกลี้ยงแล้วดูนะ นะครับ แต่ว่ามันจะมีพวกเศษข่ากับเอ่อตะไคร้อย่างเงี้ยซึ่งมันจะแบบว่ามันชอบติดเข้าไปด้วยนะครับเวลาเคี้ยวก็จะลำบากนิดนึงครับก็ก็ถ้าเกิดได้น้ำแบบโล่งๆนะฮะและรสนี้นะโหกินอร่อยเลยกว่านี้เยอะเลยครับแต่นี่ก็นี่ก็โอเคแล้วครับ ที่จะติไม่ได้ไม่ได้เรียกว่าติดีกว่าเรียกว่าถ้าจะติดก็คือเจ้าก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลชามนี้ครับเอ่อเก้าสิบเก้าบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครติดตรงราคาผมก็ว่านิดนึงอ่ะนะครับมันก็นิดนิดนึงแต่ว่ารสชาติมันโอครับรสชาติมันโอแล้วตัวเส้นที่เหนียวหนึบนุ่มนะครับก็ใช้ได้นะครับส่วนไก่ทอดก็โอเคนะครับมีหอมเจียวมีอะไรมาก็ได้ได้ feel ระดับหนึ่งแต่ว่าก็เราทอดที่บ้านหรือว่าเอ่อเราไปทานร้านอื่นก็ใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมจะยกให้เมนูที่โอเคก็คือเนี่ยครับเส้นเล็กต้มยำทะเลครับครัวพันเส้นครับ